มื้อนี้สาวคัดก็สิพามาเบิ่งมาชมบรรยากาศยามเช้าๆเนาะอยู่บ้านสาวคัด ปาดกอไผ่กอนี้นะน้ำท่วมจากเทื่อละปีกะ มีเคยพัดไปจากเธอเนาะ หกกะพันแท้กะลีเบิ่งสิล่มลงทับทางละ ช่วงนี้เขาเจ้ากะหนข้าวหนน้ำเนาะหนมันแต่ภาคสีหามมา เขาเจ้ากะมาแปลงทา นี่นะหลังจากที่สาวคัดพามาเบิ่งตั้งแต่ล่าสุดแม่นน้ำหึ่นเนาะน้ำขุ่นน้ำหึ่นค่ะพูน มื้อนี้ก็พาลงมาชมบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ5 โมง5 โมงเช้า นะ ท่าเรือกะกว้างขวางเนาะช่วงนี้เขาเจ้า ดุด แปลงทาง เอานั่นเอานี่ห้าม มาแต่ภาคเสเนาะเขาเจ้าหนข้าวยามแลงๆนี่ป๊าด ทึนๆอยู่เสียงรถไถ คือเนาะคนไปไร่ไปนา ตอนแลงก็มาแต่นา นี่ บางท่านก็ถามว่า เขาเจ้าเอารถห้ามแนวเลยเดี๋ยวสาวคัดสิพามาเบิ่งเรือบักเนาะ เขาเจ้าก็สิมีเรือบริการชาวบ้าน ประมาณนี้เนาะเป็นเรือบักใหญ่เลยล่ะ แต่ก็ใช้เงินจ้างเนาะ ค่าเอาห้าม รถห้ามราง ก็สิ ราคาเดี๋ยวนี้สาวคัดก็มีแน่เจอเลยเนาะ จักเท่าเลยแล้วเดี๋ยวนี้ นี่นะ มันก็สิเป็นเรือบักใหญ่แนวนี้เลยเนาะที่เขาเจ้าใช้เอาห้ามรถใหญ่ เป็นกระบะเป็นอะไรสาวคัดก็เห็นเขาเจ้าเอาห้ามเนาะ บางคนก็แก่มันแก่หรือเป็นรถไถก็ มาห้ามเรือ ลำนี้แต่ก็ จ้างเขาเจ้าเป็นเที่ยวเนาะ ไปกับ ยามเช้าๆแบบนี้ก็สิมีชาวบ้านเนาะ ลงมาเซอหมอง หาปลาเนาะ แช่หมองปะไว้แล้วเขาเจ้าก็ลงมายาม สาวคัดมาเห็นต้นกระถินเนาะ อยู่แคมเซนี่ กำลังเป็นดอกอยู่ต้นน้อยๆ เอาหุ่นไปให้แม่ก่อนนะ เรามากิน ไม่ส้มตำมะฮุ่ง มันยังไม่ใหญ่ ก็สิเป็นดอก นะ น้ำท่วมแบบนี้ยามผักป้งมันสิมีผักขี้ส้มขี้ปลาเนาะแต่แคมเซเต็มเลย ฟังข่าวเขาครับเบิ่งนี้มันเขาเจ้ายังมีลงไปไถไปนาเนาะ โอ้ยหือตัวนี้น้ำท่วม เพเลย เขาลงมาแต่เช้าโผน5 โมงนะตอนนี้ 5:30เลยเขาเจ้าไปนาบางคนก็7 โมง บางคนก็6 โมง บางคนก็สิใส่เหือลำนี้เนาะเอาข้าวห้ามเวลาเขาจะเอาข้าวมาหลายๆนะ เป็นข้าวไร่ข้าวนา ก็สิเป็นเหือ ที่เขาเจ้ายืมกันเนาะ สิมีเจ้าของแล้วก็ เรื่องเคยกันคนในบ้านนี่เขาเจ้าก็ สิอาศัยกันแบบว่ายืมเหืออะไรกันเนาะแล้วก็เติมน้ำมันเซอร์ แล้วก็เอารถห้ามเนาะ รถไถก็เอาห้ามได้เนาะเล่นนี่ สคัดเห็นอันเขาเจ้าเอารถไถห้ามอยู่ ก็สิ มองนี่แหละ เอาห้ามได้เนาะ หรือบักใหญ่กะ ส่วนหลายสิเป็นรถกระบะรถไถมันเขาเจ้าห้ามหือแบบนี้ น้ำเซช่วงนี้ก็ เริ่มใสแล้วเนาะ มีได้คุณแล้ว อากาศยามเช้าแบบว่า คักอยู่เนาะ นี่เนาะ ช่วงนี้แม่น้ำเสใสแล้วนะ มีแต่คุณคือช่วงน้ำท่วมเลยได้เดี๋ยวนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านสะคัดแม่นอาบน้ำเสนะสะคัดเห็น เขาเจ้าไม่ค่อยอาบน้ำประปากัน น้ำใสเดี๋ยวนี้ก็ แรงๆเห็นเลยเขาเจ้าลงมาอาบน้ำ ผักบุ้งแถวแคมเซนี่ก็แม่นน้ำท่วมมาเลยนะ มันกำลังปงมือนะ จะยอดงามๆนี่นะ แม่นผักบุ้งมันเลยเนาะอยู่นี่ นะ เพื่อสิกินก็ลงมาเก็บเอาได้เนาะ แต่ก็ถ้ายอดมันป่งงามๆยาวๆก่อนเนาะอันนี้มันหากะหื่นมือนี่นะ เต็มเลยแถวนี้มีแต่ผักบุ้งพู้นเนาะสุดไปฮอดพุ่นเลย อยู่แคมเซ เนี่ยเต็มไปเลยแถวนี้ เบื้องต้นมาผิกกันเลยก็ตายมาเลยน้ำท่วม เดี๋ยวสักพักก็สิเหินๆก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ไอ้มันเพิ่นสิแวะมาลิ้นนำเนาะเพิ่นมาถ่ายคลิปอยู่เมืองนอง เพิ่นก็สิแวะมาหาสาวคัดเนาะ พุ่นละเพิ่นมากะเทงๆพุ่นละ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะสาวคัดพาลงมาเบิ่ง มื้อนี้ สาวคัดก็ไม่ได้ไปเซอเนาะ อ้ายฝั่งไทยเพิ่นสิมาแวะเล่นนำบ่มันเนาะสองมันคนเดินทาง เราไปตลอดเนาะบ้านนั้นบ้านนี้เราก็เลยสิแวะมาหาสาวคัดเนาะ เงินแต่เซเนาะเขาเจ้าให้กิโล
เออ กิโล
ของเท่าใด
10,000
จักโตนี่
ชาว
สาวโต10,000
อืม
บักหลายๆเลยเขาเจ้าไปขุดมาเลยนี่ขุดเอาบ่หรือเฮ็ดได้เอาจิโลน
พุด
ขุดปาดเพื่อสิได้โตหนึ่ง
พุดหมดมือ
ของผู้ใดอันนี้
นี่
โอ้ของผู้บ่าวน้อย
ผู้บ่าวน้อย
อ่ะถือ
อ้าวดึง
ขึ้นไปเลือกอยู่ผู้อยู่เทิงผู้
ไอ้โยช่วยๆลูกเอ้ย
<laughs>
บ้องแม่นี่อ่องกระเปาะจนอยากนักจนอยากตาย
ดีหุ่นแต่เส นะ เขาเจ้าห้ามมาแต่เสนะ
หมดอย่างไปปี
ห้ามมาแต่ผาพุ่นเลยเนาะบ้านเขาเจ้านะ คือนะเสาคัดเนาะ
ไรเลยฮะ
พูนอยู่ต่างอะไรนะบอนที่เสาคัดเคยไปพุ่นละ
ไร บ่ อยู่เดี๋ยวน้ำหาผัดก็ป้าอยู่น้ำหาผัดมารัก30บ่ไม่เช้าสักที มันก็น่าไปตักไร เดี๋ยวเราไฟงงใจแต่ มาเลย ทำกูไปตักเตือนมันอยู่น้ำกูหาผัดเจ้าเตอประใหม่แต่น้ำมันกูละนังดิประมันสิกิน
เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็เอาเคยเอาของมาให้เนาะ มาเลาะได้เบิงให้เครื่องได้แล้วก็ซื้อมาเพชรเกลือแป้งนัวเลยเบิกินเนาะ นี่ข้ามนะนี่
Hai teo teo.
มีแต่แต้วซุกแม่เอ้ยคักอะลิ มาเพชรซุกกระสือตาไว
Teo nó mắc hết đủ. Vô.
ปาดจีรอเราแห่งลายเลย เป็นโพงเลย
น่าจีลา
ปาดไปขุดเบิดมือหมดมือเลย
อืม
มัดมือเต็มเลย
Đồ chị lò chị lê.
รอเฮ้ยที่เราเฉย
น่า
จิหล่อ มาเลยนาย
ผู้สาวน้อยก็ย่างมาไกลเติบเนาะเคยมาให้
พัน พัน
5,000 ห่อ
จีรอหมดเลย
ไปหน้าหน้าแม่นจัก
ที่ห่อเนี่ย
มีอยู่สาวโตเนาะ
อืม หน้าเช้าเนี่ย
10,000 กีบ
แล้วก็เบื้องเนี่ยแก้วอย่างนี้แก้นี่เป็นตา แก้วเนี่ยจะ5,000
ไอ้ชิปเดี๋ยวแม่เอ้ย
ทง10เนาะมาผิดกะ
5,000ห่อ
ไอ้ ติน่ะเตว
แก้วกับมันมาขมาลายแก้วคุก
อาจุขอเลย
ทง10,000กีบเนาะ
ห้องละ10,000เครื่องละ10,000
แม่สาวคัดเพิ่นตาแห้งไว้หลายหลาย
มันขออีตาแห้งเป็นไง
ซื้อไว้ ตาแห้งไว้ไหน
ไร อ่ะ
ตาแห้งแดดนี่ครับไป
อันนี้นายแก่เนาะ เป็นซองไอ้น้องกับมันพอของแม่สาวคัด
ถ้าจะแก้หมดนี่
เป็นซองไอ้น้องกับป้า
โอ
ดูนี่ก้ระดุกล่ะ
สาวคัดเนาะ
กระดึกอ่อนบ่ยอม
กระดุกลวกกระดุกไอ้หมอเราดอกกระดุกอะไร
บองนึกทุกยอมคนจะบึ้งกระดึกคือจะบึ้งยอมคือ
ตัว กระดุกไอ้หมอเนี่ยดอกกระดุกกระดุกดอนนี่
คัดกับสิซื้อซอยเพิ่น4 ถุงเนาะ กิโลมัน
มาก็มาแบบกระบึ้ง
อยู่เหินสาวคัดยังหลายอยู่สาวคัดซื้อแล้วก็
หันนะกระดุกนะ
มาอันนี้มาแผง
นึ่งใส่ซองฟีด
บ่
มาเลยจะเอิญบ่
ไว้เนาะ
ที่
ก็
ไปบ่แผง
สิบ่ได้ซื้อสิซื้อแต่มาผิดเนาะ
บึ้งกระดึกเนาะ คนจะบึ้งกระดึกแกะกินแกะคือ
เออ
แผงอย่างเดียวว่าพอแผงเด้อ จะเอาสักทองเลย
มีอันมาแผงพร้อม
บ้องที่ห่อนี่นะ
นี่นะมีมาผัก
เงินเขาว่าช่องทอง5,000เขาเอา
เจ็ดไปน้ำเฮียบกินจักไง น่ารีบเอ้ยน่าชิบเอ้ยแกอย่าเอ
สาว้คัดซื้อซอยเพิ่น 4 ถุง
ยไม่หลุดตังจังว่าเจียว
คือยาบ่
ซอยลูกเอ้ย
4ถุงเด้อเดี๋ยวเอาเงินมาให้
เออ เออ
เอาที่ทง
แม่น เงินมาแต่สีสาวคัดก็สิมาเอาตองเนาะ เอาตองไปเฮือแม่เพิ่นสิห่อส้ม เพิ่นเอ็ดส้มหมูป่าเนาะ ซื้อไว้แต่เมื่อคืนนี้เพิ่นผักไว้แล้วก็ ปรุงเอาเลยไว้แล้วใส่ตู้เย็นแหละเอามาห่อตอนเช้าเนาะ นะ ก็ต้องกลับมาเอาแต่อยู่นี่เนาะยามห่อข้าวต้มก็ได้ นี่สิเป็นซีนเนาะซีนหมูป่า เขาเจ้าอันได้หมูป่ามาเมื่อคืนนี้เนาะ แล้วเขาเจ้าก็โทรบอกว่ามีเพิ่นสิเอาเนาะ แล้วก็ไปเบิ่ง ตอนเขาเจ้าโค เป็นหมูป่าแท้ๆเลยเขาเจ้าได้มาแต่ป่าเขาเจ้าก็เอามาตอนกลางคืนเลยเนาะ ก็เอามาให้โลนึงเท่าเลยก็แม่
150,000
โลหนึ่ง150,000เนาะแม่สาวคัดเพิ่นก็มาพักไว้แต่เมื่อคืนนี้เลยเนาะ พักแล้วเพิ่นก็มาปรุงเสื้อกระเทียม เสื้อข้าวเนาะข้าวเหนียวหน่อยหนึง แล้วก็ปรุงเกลือเป็นนัวเนาะ แล้วก็จะเอามาห่อแบบนี้ 2-3 มื้อก็ได้กินเลยเนาะเป็นส้มละ
ช่องมืออื่นก็ได้กินแล้วหอมมัน
บางคนมีกินส้มหมูดิบก็เอาไปปิ้งก่อนกินเนาะบางคนก็สิกินดิบแบบนี้แต่ถ้าเป็นหมูบ้านหรือว่าหมูตลาดก็สิมีกล้ากินดิบเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นหมูป่า แต่ส่วนหลายก็ปิ้งหั่นล่ะปิ้งกินเนาะ เฮ็ดให้มันเป็นส้มก่อนจากมือสองมือเนาะห่อ ปะไว้นี่ล่ะแบบนี้ล่ะ แล้วก็เอาย่างมัดนะ บางคนก็จะใส่ต่อมัด แต่ก็ใส่ย่างมันก็สะดวก ง่ายดีเนาะ นี่เขาคัดมันก็สิมัดโฮมัดทายเนาะมัดกลาง ง่ายนะห่อส้มอันนี้ ห่อแล้วก็สิไปปะไว้เนาะมันเป็นส้ม จากมือสองมือมันเป็นส้มและส้มพอดีกะสิเอาไปเสิร์ฟตู้เย็นเนาะมีให้มันส้มโพด เดี๋ยวกินยามเลยก็เอาออกมาปิ้งกินเนาะ
อย่างมันก็
อย่าง <laughs>
นี่เอาสม
ก็สิเป็นห่อ ประมาณนี้ กินผู้เดียวห่อหนึ่งนี่อิ่มเลยเนาะ
กินมัน
กินกับข้าวเหนียวเนาะกัดมาพริกโอ้แซ่บ กินกันเองก็สิใส่มือแบบนี้เลยเนาะไม่ได้เสิร์ฟทุกมือกันเลยนะ ตอนเช้าก็มีเวอะไรหลายเนาะ เฮ็ดอันนี้แล้วก็แล้วละ พัดกลับไปหาอาบนงอาบน้ำเนาะ มีเวทางเดินก็ไปเนาะ มีก็อยู่เฮือนนี่ละมื้อนี้ สบายดีกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็มีอ้ายๆเนาะ มานั่งลิ้นนำ เบามันเนาะ สองเบามันคนเดินทางเนาะแล้วก็เปาบุญตาเพิ่นมาลิ้นนำมื้อนี้สบายดี
สบายดี มาเยี่ยมน้องอีกเทื่อหนึ่ง
แม่นเป็นเทื่อที่สองแล้วเนาะที่อ้ายเพิ่นมาลิ้นนำแต่ว่ามื้อนี้มาค่ำเนาะ
แม่นเป็นเทื่อที่สองแม่น มาครับ
อ้ายเพิ่นนั่นเอาทุเรียนมาเฮือสะคัดนั่นไง มีอ้ายฟังไทยเพิ่นพามาเฮือสะคัดป๊าดผูบางใหญ่เลย สะคัดกินไปสองผูเนาะอิ่มเลย แซ่บแซ่บ หอมเนาะหวาน คือสิเบิดฤดูแล้วเนาะยังได้กินอยู่ก็ขอบเจออ้ายฟังไทยเพิ่นหลายๆเด้อที่พามาเฮือสะคัดแล้วก็ขอบเจอไอ้มันเพิ่น
ใจที่ได้มาเล่นนำพร้อม
แม่นเพิ่นเป็นคนเอาทุเรียนมาเฮอลงทุนจากฝั่งไทยได้มาฮอดผีบ้านสะคัดโคตรไกลเลยเนาะ
จากฝั่งไทย
อ้ายเพิ่นก็ซื้อ จากฝั่งไทยมาเลย ได้ซีน้อยได้สะคัดพาไปเบิ่งเนาะ นี่ ทุเรียนน้อยบักใหญ่เลย
มีแห้งแล้ว
ตาสะออนคัก
เหลือ
เพราะว่าบ้านสะคัดมีหมีกินเนาะมาทุเรียนหากินยาก
ใจแล้ว ก้มตาหาแล้ว ถือว่าไปหอดจอดถึง
ราคาก็โคตรแพงเขาเจ้าก็มีเอามาให้เนาะ
โลดนะ
มีเอามาให้ก็คือ มีเอามาขายเนาะ ก็เฮาเจอง่ายๆประมาณนี้เพราะว่าราคาแพงเขาเจ้าเอามาแล้วก็แบบไม่มีคนซื้อค่ะนะ ส่วนหลายเขาเจ้าสิเอาเกรดมีดีเนาะมาให้แต่ว่าอันนี้นี่แบบว่าป๊าดเบิ่งภูบางใหญ่เลย นี่นะหอมหอม แล้วก็คนอยู่เฮินก็มีแต่คนมักกินเนาะมักกินทุเรียน ก็ขอบเจออายฟังไทยหลายๆเด้อพามาเฮือนสาวคัดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบาบุญตาเนาะ
สบายดี
คนอยู่เบิงนองนี่แหละ แต่ว่าคนละบ้านกับสาวคัดเนาะเพิ่นก็เผ่ามังกรสาวคัดกับเผ่าผู้ไทยหั้นนะ
แม่ แม่
ก็เป็นหมู่เห็นรุ่นเดียวกัน แต่ว่าเห็นคนละห้องหั้นนะ เพิ่นก็เอ็ด YouTube คือกันเนาะ
แม่นบ่าวบุญตาบ้านนอกเผ่ามังกรฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง
แม่นไปเบิ่งไปชมซองเพิ่นได้เนาะซองเพิ่นนี่ก็สิเฮาป่าหาอยู่หากินเนาะแบบว่า คลิปที่หาเบิ่งยากเนาะคือ เขาเจ้าไปแห่พานบ่เขาเจ้าเอิ้น
แม่นไปเปาะนางไปโฮนี่แหละหาอยู่หากินแบบสูตรโบราณนี่แหละ
แม่น เขาเจ้าไปป้อเอาสัตว์เอาเลยก็ไปกันหลายๆคนทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่เนาะ ไปโฮไปโฮแซวกันหั้นนะ
แม่น
ไล่สัตว์หาสัตว์หาอยู่หากินแต่สิ สองเพิ่นนี่ก็สุดยอดเนาะ คลิปหาอยู่หากินเฮาป่า หาปลาพร้อม หักเที่ยวธรรมศาสตร์ นะ ไอ้มันนี่ก็เดินทางไปทุกหม่อง
เดินทางเดินทางอย่างเดียว
<laughs> ไปหาสาวเนาะบ้านนั้นบ้านนี้
<laughs> หาสาวหาเซลสาว
แม่น ไปเที่ยวเกือบทุกบ้านเลยเนาะ
มื้ออื่นนี่ก็สิไปเซลสาวแน่นอนน้องเนาะเดินทางนำกันบ่มื้ออื่นน่ะ
แล้วก็ แม่น ไป
โอเคเดินทางนำกัน
เดี๋ยวมาติดตามนำกันเนาะมื้ออื่นสักพักก็สิไปกับประมาณนี้แหละแล้วก็กับหมู่เนาะ ไปหลายๆบ้านเนาะไปเบิ่งเขตชนบทเนาะเผ่ามังกร อันนี้ก็สิเป็น บ่าวงเนาะ
สบายดี
เพิ่นก็เอ็ดช่อง YouTube คือกันเนี่ยอยู่เบิกเดียวกันเนาะแต่ว่าสาวคัดไม่เคยฮู้ว่าเราเอ็ด YouTube เพราะว่าไม่เคยเห็นช่องเราหั้นนะ จนมามื้อนี้แล้วก็เพิ่นนั่นเป็นหมู่บาวบุญตาเนาะบาวบุญตาก็นัดมาลิ้นอยู่เฮือนสาวคัดเพิ่นก็มาหาจังซี่ ก็หาก็เคยเห็นกันครั้งแรก <laughs> แล้วก็หาก็ฮู้จักชื่อช่องเพิ่นเนาะ
รอก็รอเนาะ
ชื่อช่องนั่นเลยก็
ซ่องบ่าวงคนทำหากิน
แม่นไปพา
ตัวไทยเด้อ
ติดตามเพิ่นได้เด้อเนาะเพิ่นก็เอ็ดคลิปแบบนี้แหละ หาอยู่หากินเนาะ
แม่นหาอยู่หากิน
เฮาป่าคือกัน ถ้าทันเลอมักคลิปสไตล์แบบนี้ก็ไปเบิ่งทางช่องเพิ่นได้เนาะ บ่าวง ทำมาหากินเนาะ นี่ก็ มื้อนี้ก็นั่งลมกันซื่อๆเนาะ อ้ายเพิ่นมาหาก็ครับเนาะ
แม่น ลงกัน
สาวคัดก็ไม่ได้แต่งเลยอยู่เนาะกินสู่อ้ายเพิ่นกินเนาะ เพราะว่า อ้ายเพิ่นก็สิจะหน่อยก็สิกลับไปพักผ่อนแล้วเนาะ
อืมเข้าห้องพักแล้ว
เพราะว่ามื้ออื่นอ้ายเพิ่นก็มีแผน เดินทางไปเขตชนบทเนาะไปถ่ายคลิปหลายๆหม้อง ที่แรกก็คิดว่า มาตอนเที่ยงแล้วสิพากันเอ็ดเนี่ยอยู่แนวกินกินข้าวกันหั้นนะแต่อ้ายเพิ่นมาค่ำนะเพราะว่าการเดินทางเลยก็มีสะดวกหั้นนะ
อืม
อ้ายเพิ่นก็เดินทางคนเดียวก็ขับรถก็สิช้าแด่เนาะ
นัดน้องตั้งแต่เที่ยงเด้อน้องเที่ยงเฮาสิมาหาว่ะน้องว่าเที่ยงอีหลีเนาะอ้ายว่าซั่น <laughs> เที่ยงทีรี่เนี่ยสิค่ำแล้ว
เพิ่นก็เดินทางมาไกลพี่น้องเอ้ยแต่พังไทยจนฮอดเมือง
พอเว้าไปตาม
แม่น
นองบ่แม่นง่ายพี่น้องหลายกิโลพี่น้อง
แม่นเพื่อสิมาฮอดพี่
แม่น
เพื่อเอาทุเรียนมาเฮือเซาคัดเนาะ เพราะว่า FC เพิ่นพามาเฮือมาจากฝั่งไทยไอ้มันเพิ่นก็เอามาเฮือก็ขอบเจอหลายๆ
คลิปเลี้ยวเนี่ยเท่าไรเท่าไรเดียว ผู้ติดตามหรือว่า ชั่วโมงละเท่าไหร่คลิปเรียวนะ
ลาวนะ
ข่อยบ่ค่อยได้ลง ก็บ่ข่อยสิเฮ็ดก็ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่
บางคนก็ได้เงินเด้นำคลิปเดียว
คนลาวเลย
มันง่าย
คนไทย
คนไทยได้ลาวเฮานี่บ่ได้
คนลาวเฮามันมีห้องหับอะไรกัน อะไรกันยาก
มันง่ายกว่า YouTube อีกนะ
เขาเอาลง สั้นๆสั้นๆ
YouTube ก็มีเนาะ คลิปมันนั้น
เรียว
อืม
นี่บ่มี
มี
มีที่สด ไลฟ์สด
สดว่ะ
วิดีโอ
มื้อนี้ก็
จะได้บ่ได้ไปมือนี่เนาะครับเวีย
มีแต่อ้ายเพิ่นมานั่งลิ้นซื่อๆโอ้ลมกันเว้าเรื่อง YouTube เพื่อความรู้กันหลายๆอย่างเนาะ มีแต่นั่งลิ้นซื่อๆไม่ได้กินข้าวกินน้ำกันเนาะมื้อนี้ก็ได้อ้ายเพิ่นก็มาค่ำ เว้าวงนี่ก็
กินน้ำแล้วก็มีแห้ง
<laughs> ก็มาเห็นกันเทื่อแรกเนาะอยู่เบิ่งเดียวกันนี่แหละ แต่เพิ่นไม่ได้ไปนำเนาะมื้ออื่นคาเว
แม่นคาเวียมือ
เสียดายเนาะเสียดายเด้เนาะ
คาเวพะเลย
เสียดายเสียดายบ่ได้ไป สุดหน้าสุดหน้าจะได้ลุยน้ำกัน
ได้ คลิปนี้เราค่ะก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะขอบเจอ อ้ายมันเนาะที่เอาทุเรียนมาเฮ้อแล้วก็ขอบเจอ FC ฟังไทยนำ ขอบเจอบาวบุญตานำเด้อที่มาลินนำมื้ออื่นก็
พอกันแม่น
ลุยนำกันเนาะมื้ออื่น
ลุยมื้ออื่นลุย
ลุยชนบทเลย
ลุยชนบท
ไปหลายๆหม่องเนาะเดี๋ยวถ้ามาติดตามชมนำกันเด้อ EP ต่อไปเนาะคลิปสคัดกับสิไปกับไอ้มันนี่แหละ แล้วกับบาวบุญตาเนาะ
ไปแล้วครับ
โอเค